สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเราวันนี้นะครับ หัวข้อคือการเลือกเวย์โปรตีนนี่แหละครับ จากเอกสาร Health Talk ที่เราได้มา เออ มันมีหลายแบบหลายสูตรเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ ทั้ง concentrate isolate hydrolysate ทำเอาหลายคนงงเลยว่าจะเลือกตัวไหนดี
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยจะมาแกะกันให้ชัดๆเลย ว่าแต่ละแบบมันต่างกันยังไง แล้วจะเลือกใช้ให้ตรงเป้าหมายเราไม่ว่าจะอยากสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่าเอ่อคุมน้ำหนักทำได้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย เอกสารนี้เขาปูพื้นฐานไว้ดีมากนะครับ บอกว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมันคือโปรตีนที่สกัดจากนมวัว
ค่ะ เป็นผลพลอยได้จากตอนทำชีส
ใช่ครับ เอาส่วนที่เป็นของเหลวๆ มาสกัดไขมันกับแลคโตสออกไป จุดเด่นที่คนชอบกันก็คือมันเอ่อดูดซึมเร็ว แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ
โดยเฉพาะตัวลูซีนนะคะที่เอกสารเน้นเลยว่าสำคัญมาก เหมือนเป็นตัวจุดประกายการสร้างกล้ามเนื้อเลย
ครับผม ทีนี้พอมาถึงประเภทของมัน เอกสารแบ่งชัดๆ เป็น สาม แบบหลักๆ ที่เราเจอบ่อยๆ ตัวแรกก็คือ Whey Protein Concentrate หรือ WPC
ค่ะ WPC นี่ถือเป็นรุ่น basic เลย โปรตีนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยังพอมีไขมันกับแลคโตสอยู่บ้างเล็กน้อย
อ๋อครับ
ข้อดีก็คือราคาเข้าถึงง่ายกว่าเพื่อน แล้วก็รสชาติค่อนข้างดีนะคะ เหมาะกับคนทั่วไปเลยที่แบบว่าเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย หรือคนที่ไม่ได้แพ้แลคโตส ดื่มนมได้ปกติ
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้ามีคนแพ้แลคโตส ดื่มนมแล้วท้องอืด หรืออยากได้โปรตีนแบบเน้นๆ กว่านี้ เอกสารเขาก็มีตัวเลือกอื่นให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอกสารก็จะแนะนำตัวถัดไปก็คือ Whey Protein Isolate หรือ WPI ค่ะ
WPI
ค่ะ ตัวนี้คือเขาเอาไปผ่านกระบวนการเพิ่ม เพื่อเอาไขมันกับแลคโตสออกไปอีก จนเหลือน้อยมากๆมากๆเลย
โห คือแทบไม่เหลือแล้ว
แทบไม่เหลือแล้วค่ะทำให้โปรตีนมันเข้มข้นขึ้นไปอีก คือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย
โอ้โห
นี่เลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคนแพ้แลคโตส หรือคนที่ซีเรียสเรื่องการคุมแคลอรี่คุมไขมันอยากได้กล้ามเนื้อแบบ lean ๆชัด
แต่ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย
ๆ แน่นอนค่ะ เพราะกระบวนการมันซับซ้อนกว่าราคาก็จะขยับขึ้นตาม
เข้าใจครับ แล้วตัวท็อปสุดเหรอครับ ที่เรียกว่า hydrolysate หรือ WPH อันนี้คือยังไงครับ เห็นเอกสารบอกว่าดูดซึมเร็วที่สุดเลย
ใช่แล้วค่ะ WPH หรือ Whey Protein Hydrolysate เนี่ย คือเขาเอา WPI มาย่อยต่ออีกทีหนึ่ง
อ๋อย่อยอีก
ค่ะ ใช้เอนไซม์ย่อยให้โมเลกุลโปรตีนมันเล็กลงไปอีก แบบว่าเล็กมากๆ จนร่างกายเราแทบไม่ต้องไปย่อยเพิ่มเลย
โห คือพร้อมดูดซึมเลย
พร้อมดูดซึมเลยค่ะ เร็วที่สุดจริง ๆ เหมาะมากๆกับกลุ่มนักกีฬาหรือคนที่ซ้อมหนักจริง ๆ จังๆ ที่ต้องการฟื้นตัวกล้ามเนื้อแบบเร็วที่สุดหลังซ้อม
แต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคา
แพงที่สุดค่ะ แล้วก็อาจจะมีรสขมติดปลายนิดๆได้บ้างนะคะ จากกระบวนการย่อยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ ชัดเจนเลยครับ พอเราเข้าใจความต่างของ สาม แบบนี้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมาก ๆ ที่เอกสารเขาชี้ให้เห็นก็คือ แล้วจะกินยังไง ตอนไหน ให้มันได้ผลดีที่สุดกับเป้าหมายเรา
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก เอกสารเขาแนะนำกลยุทธ์ต่างกันชัดเจนเลยนะคะสำหรับกลุ่มแรกกลุ่มเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ กลุ่มนี้ทำยังไงครับ
ผมมีแนะนำนี้เน้นทานหลังออกกำลังกายทันทีเลยค่ะ หรืออย่างช้าก็ภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาทีที่เขาเรียกกันว่าช่วงเวลาทอง golden window
อ๋อ ช่วงที่ร่างกายพร้อมรับสารอาหาร
ใช่ค่ะ ร่างกายกำลังต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมสร้างกล้ามเนื้อที่ใช้ไป การชงกับน้ำเย็นก็จะช่วยให้ดูดซึมได้เร็วที่สุด
แล้วถ้าชงกับนมนะครับ
ถ้าไม่ได้ซีเรียสแคลอรี่มาก หรืออยากเพิ่มพลังงานเพิ่มโปรตีนอีกก็ชงกับนมได้ค่ะ ปริมาณก็ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า สกู๊ปกำลังดี
โอเคครับ ชัดเจนสำหรับสายสร้างกล้าม ทีนี้กลุ่มลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักล่ะครับ เอกสารว่าไงบ้างครับ ต่างกันเลยไหม
ต่างกันเลยค่ะ กลุ่มนี้เป้าหมายคือใช้ประโยชน์จากโปรตีนเรื่องความอิ่ม ลดความอยากอาหาร แล้วก็เอ่อช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ตอนลดไขมัน
อ๋อ ครับ
เอกสารก็แนะนำว่าอาจจะใช้เป็นมื้อทดแทนไปเลย เช่น มื้อเช้าหรือมื้อเย็น หรือกินเป็นของว่างระหว่างมื้อก็ได้ค่ะ ช่วยคุมหิวได้ดี
แต่มีข้อแม้ใช่ไหมครับ
มีข้อแม้สำคัญเลยค่ะ คือต้องชงกับน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ เพื่อคุมแคลอรี่ส่วนเกิน
ห้ามใส่นมหรืออย่างอื่นเพิ่ม
ใช่ค่ะ เน้นคุมแคล ปริมาณก็อาจจะแค่หนึ่งสกู๊ปก็พอช่วยเรื่องอิ่มท้องได้แล้วค่ะ
โห การปรับวิธีทานนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ สรุปสั้น ๆ อีกทีนะฮะ จากที่เราคุยกัน WPC ก็คือตัวเริ่ม งบสบาย ๆ ไม่แพ้นม
ค่ะ ส่วน WPI ก็สำหรับคนแพ้นม หรือต้องการ lean คุมแคลอรี่เข้ม
ครับ และ WPH สำหรับสาย hardcore นักกีฬาเน้นฟื้นตัวเร็วสุด
ๆ ถูกต้องค่ะ แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญมากมากมากที่เอกสารย้ำไว้เลยนะคะ
ๆ ครับ เรื่องอะไรครับ
คือเวย์โปรตีนเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่อาหารหลัก
อ๋อ จริงด้วยครับ
ค่ะ มันทดแทนอาหารมื้อหลักจริง ๆ ไม่ได้เลย พื้นฐานสำคัญสุดของการมีสุขภาพดี รูปร่างดี ก็ยังคงเป็นการกินอาหารหลักให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้พอค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลย ชัดเจนครบถ้วนมากครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องเวย์โปรตีนวันนี้ ก็หวังว่าข้อมูลจากเอกสารที่เราเอามาคุยกันเนี่ย จะช่วยให้หลาย ๆ คนเห็นภาพชัดขึ้น เลือกใช้ได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ